สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอฟเอคัพปีนี้สนุกเลยนะครับ มีเรื่องใหญ่ให้พูดถึงทุกรอบอ่ะรอบสามอาร์เซนอลไปก่อนเพื่อนเลย รอบสี่เมื่อคืนนี้แมนซิตี้เกือบตายนะครับ ทั้งทั้งที่เจอทีมลีกวัน ขณะที่เชลซีโดนไบรตันเขี่ยตกรอบเซาท์แฮมป์ตันก็ตกนะครับ คืนนี้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลิเวอร์พูลบุกเยือนพลีมัธทีมบ๊วยแชมเปี้ยนชิพนะครับ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ อยากจะบอกว่าวันนี้ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันฤกษ์ไม่ดีของลิเวอร์พูล เป็นวันชงของหงแดง อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ <laughs> ไปพูดถึงเกมที่สนามอาร์เม็กซ์กันก่อน เอฟเอคัพรอบสี่ครับไบรตันเจอกับเชลซี ไบรตันเจ้าบ้านตัวจริงลงเยอะนะครับ ประตูคือบาร์ตแวร์บรูเกนอันนี้คือตัวจริง เซนเตอร์ลุยส์ดัง ยืนคู่กับชองปอลฟานเฮคเกอร์ แนวรุกคารุมิโตมะแดนนี่เวลเบกก็ลงนะครับ ส่วนเชลซีแนวรุกใช้โคพาเมอร์ เปโดเนโตนะครับ เจดอนซานโช หน้าเป้า คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู เอ็นคุนคูลงแทนนิโคลัสแจ็กสันที่เจ็บนะ ไบรตันเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยำเละเลย เจ็ดศูนย์ เกมนี้เขาหวังแก้ตัวต่อหน้าแฟนบอลนะครับ นักเตะขยันวิ่งไล่เป็นพิเศษ แต่นาทีที่สี่เจอสวนนะครับ เชลซีโต้เร็ว เจดอนซานโชในไหลให้โคพาเมอร์ซัดนะครับ แต่ประตูบาร์ตแฟบรูเกนปัดข้ามคานนะจากลูกเตะมุมนะครับ เชลซีทำเกมรุกต่อ เขาเล่นสั้นนะครับ ไม่โยนบอมนะมาโลกุสโตจ่ายขวางสนามให้เจดอนซานโช ซานโชมันโยนไปเสาไกลนะครับ โคพาเมอร์ ไอ้โคขี้หนาวเนี่ยมันวิ่งมาตวัดจังหวะเดียวนะครับ ยิงเข้าหาประตูนะครับ เหมือนเป็นลูกกึ่งยิงกึ่งผ่านอะประตูบาร์ตแฟบรูเกนเนี่ยพุ่งมาปัดแต่ไม่ทันนะครับ มาช้าไปนะครับ กลายเป็นปัดบอลเข้าประตูตัวเอง บาร์ตแฟบรูเกนทำเข้าประตูตัวเองนะครับนะเชลซีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนำเร็วครับแค่ห้านาทีเท่านั้น ไอ้โคขี้หนาวเนี่ย <laughs> ตอนเจอกันนัดแรกในลีกฤดูกาลนี้มันยิงไบรตันคนเดียวสี่ลูกนะครับนะเมื่อคืนนี้ก็แผลงฤทธิ์อีก แต่นาทีที่ สิบสอง ไบรตันตีเสมอ ลูกนี้โจเวลมันนะครับ โยนให้จอร์จินโญ่รูแตนะมงเสียบโคนเสาสวยงามเลย มงคมกริบเลยนะครับ กลับมาเท่ากันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะได้เร็วแล้วครับไบรตัน เกมสูสีครับ แต่ว่ากองหน้าเชลซีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ย พอไม่ค่อยได้ลงแล้วความมั่นใจมันเสียนะนาทีที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยอ่ะเอ็นคุนคูเนี่ยตามลูกเปิดยาวหนีกองหลังเข้าเขตโทษได้แล้วนะครับนะบอลเนี่ยมันเข้าเท้าซ้าย ควรจะยิงเองนะครับ ลูกนี้ยังไงก็ต้องยิงเองอ่ะแต่ว่าเอ็นคุนคูมันไม่ยิงนะครับ ดันเปิดด้วยเท้าขวานะกระดกลูกโด่งข้ามไปเสาไกลนะครับ ให้โคพาเมอร์มง โคมันโขกข้ามคาน ลูกที่เอ็นคุนคูเนี่ยยิงเองง่ายกว่าเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ ไม่กล้ายิงนะครึ่งแรกเสมออยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครึ่งหลังไบรตันลงมาครองบอล นาทีห้าสิบเจ็ด แซงนำ สองหนึ่ง นะครับจากคารุมิโตมะนะเชลซีสกัดบอลไม่ขาดนะครับรูแตในกระดกให้มิโตมะหลุดไปยิงผ่านประตูโรเบิร์ตซานเชสไบรตันนำ สองหนึ่ง ทันที ลูกที่เชลซีก็มีบ่นนะครับโวยว่าแฮนด์บอลทาริกแลมตี้ก่อนแต่กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับและ ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับอย่างที่ทราบกันนะ <laughs> วี อาร์ เริ่มใช้รอบหน้าคือรอบห้าเป็นต้นไปนะครับ เชลซีต้องส่งเอนโซเฟร์นันเดสกับโนนี่มาดูเอเก้ลงมาเสริมเกมรุกแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับไบรตันเฉือนชนะสองประตูต่อหนึ่งเชลซีตกแค่รอบสี่ หลังเกมเอนโซมาเรสกากุนซือสิงห์นะครับผิดหวัง บอกนักเตะเชลซีเนี่ยต้องเรียนรู้ที่จะเอาชนะในเกมสูสี ต้องเรียนรู้ที่จะชนะ หนึ่งศูนย์ อย่างที่ทีมใหญ่ทีมอื่นเขาทำได้ เกมเนี้ยอ่ะทีมเขาเริ่มต้นดีนะครับแต่ลูกเดียวที่คู่แข่งได้ยิงในครึ่งแรกเป็นประตูทันที ครึ่งหลังก็เหมือนเดิมนะครับลูกเดียวที่ไบรตันยิงเข้ากรอบก็คือลูก สองหนึ่ง <laughs> หลังจากนั้นเชลซีมีโอกาสไล่เสมอหลายหนแต่พลาดไปหมดนะครับ การขาดนิโคลัสแจ็กสันที่เจ็บ มาริสกาบอกว่ามีส่วนสำคัญนะ น่าเสียดายนะครับเชลซีไปเร็วนะครับแค่รอบสี่เท่านั้นนะ ส่วน Manchestercity เมื่อวานนี้ก็เฉียดฉิวนะครับ ซิตี้เนี่ยบุกไปเยือนเลตันโอเรียนทีมอันดับหกลีกวัน ลีกวันนี่คือดิวิชั่นสามนะครับโดยชมครับ ซิตี้ส่ง ตัวใหม่วิตอร์เฮสยืนเซนเตอร์คู่กับรูเบนดิอาส นิโก้กอนซาเลสมิดฟิลด์ที่เพิ่งซื้อมาจากปอร์โต้ก็ลงตัวจริงนะครับโอมามามุสเล่นหน้าเป้าไม่มีชื่อเออร์ลิงฮาลันนะครับฮาลันได้พักไปเลยเกมเนี่ยนะครับ แมนซิตี้ดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับโดยชมครับแต่นาทีที่สิบหก นาทีที่สิบหกนะเป็นเรื่องเลย <laughs> ลูกนี้นิโก้กอนซาเลสโดน press แล้วเสียบอลนะครับความแข็งแกร่งยังไม่ค่อยดีนักนะเจมี่ดอนลี่ของเลตันโอเรียนเนี่ยแย่งได้ แล้วซัดไกลทันทีนะครับเห็นประตูสเตฟานออเตกาถลำออกมาเยอะมันยิงไกลเลย ประมาณสี่สิบห้าหลาเนี่ย เกือบครึ่งสนามนะครับท่านผู้ชมครับซัดตูมเลย บอลมันโด่งไปชนคาน แล้วตกมาโดนตัวประตูออเตกาเข้าประตูไปนะครับสเตฟานออเตกาประตูแมนซิตี้ทำเข้าเอง บอลชนคานปั้งเนี่ยนะออเตกามันถอยกลับไปทันนะครับแต่บอลตกมาโดนข้างหลัง ปุ้งหลุดเข้าไปเลย <laughs> เลตันโอเรียนขึ้นนำแมนซิตี้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห สนามก็หึมเลย กาดสนามนี่คือทำท่า Home Alone เลยนะครับแบบไม่อยากเชื่อสายตา <laughs> เออเฮ้ย แมนซิตี้โดนทีมลีกวันยิงนำเนี่ยนะครับไม่ใช่ธรรมดาเลย <laughs> แล้วลูกนี้เนี่ยซิตี้นอกจากเสียประตูแล้วนะครับยังเสียนิโก้กอนซาเลส มันเจ็บจากจังหวะโดน press เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเล่นต่อไม่ไหว แบร์นาโดซิวาต้องลงแทนนะครับแค่นาทียี่สิบสองเท่านั้นนะครับนิโก้กอนซาเลสประเดิมนัดแรกอยู่ในสนามแค่ยี่สิบสองนาทีนะครับเจ็บโดนเปลี่ยนออกนะ เรือใบสีฟ้าหลังจากเสียประตูก็ตามฟอร์มครับพับสนามบุกนะ เลตันโอเรียนต้องลงมาช่วยกันอุดนะครับซิตี้มีโอกาสยิงหลายหนเลยแต่ว่านักเตะเจ้าบ้านช่วยกันบล็อกหมดเลยนะครับนะเสี่ยงชีวิต <laughs> เข้าบล็อกลูกยิงหมดเลย แบร์นาโดซิวาซัดโดนสกัดจากเส้นไปลูกหนึ่งนะครับ นาทีสี่สิบห้าบวกสามแมนซิตี้น่าได้มากๆเลยซาบินโยโยนให้โอมามามุชโดดยิงจ่อๆครับโดดเข้าฮอสแปร์ปั้งเนี่ยแต่ประตูเลตันโอเรียนจอชคีลี่มันเซฟได้อย่างสุดยอดเลยนะครับ super save เลยลูกนี้ ครึ่งแรกเลตันโอเรียนนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังซิตี้เปลี่ยนตัวนะครับส่งไอ้รถไฟ อับดูโคเดียคูซานอฟกับจอห์นสโตนส์ลงแทนรูเบนดิอาสกับวิตอร์เฮสนะครับ บุกเหมือนเดิมครับเรือใบสีฟ้าเนี่ย นาทีสี่สิบเจ็ดมามุสยิงเข้ากรอบแต่จอชคีลี่ล้มตัวรับสบายๆนะครับมามุสมันเหมือนกับ ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ด้วยนะครับยืนเป็นหน้าเป้าอ่ะนะแต่ว่ามันดู กักกักไงก็ไม่รู้อ่ะนะครับมันเหมือนใส่ไม่สุดอ่ะมันมันไม่ใช่เออร์ลิงฮาลันอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วเลตันโอเรียนกองหลังตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ตัวยังกระตึกเลยครับเซนเตอร์สามคนนี่คือสูงใหญ่ทุกตัวนะครับซิตี้พยายามเจาะด้วยลูกสั้น เข้าไปก็เด้งกลับมานะครับเจาะไม่เข้าอ่ะ แล้วยิ่งนานเนี่ย นักเตะเจ้าบ้านยิ่งกล้าเล่นนะครับแล้วไม่กลัวแมนซิตี้เลตันโอเรียนเล่นดีมากเลยนะ <laughs> เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ แบ็กซ้ายแจ็คเคอรี่ประกบซาวิโยดีเลยนะครับในครึ่งหลังนะ นาทีห้าสิบหกอ่ะซิตี้มานะครับ โอมามามุสหลุดไปยิงอีกทีหนึ่งติดเซฟจอชคีรี่นะ แล้วจากลูกเตะมุมลูกนี้นะครับ ริโก้ลุยสได้ยิงจากนอกเขตโทษบอลมันฉลับไอ้รถไฟนะครับยิงไปชนรถไฟ <laughs> ไปฉลับไปคูซานอฟเนี่ยเปลี่ยนทางเข้าไปเลยซิตี้ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไอ้รถไฟมันมาช่วยเปลี่ยนทางนะครับ <laughs> โอเคกลับมาได้ แต่เลตันโอเรียนไม่ตกใจนะครับเปิดเกมสู้เอ้ย สู้กับซิตี้ต่อบอลกันดีด้วยนะครับครึ่งหลังเลตันโอเรียนเนี่ยนะ บางจังหวะนักเตะซิตี้คือวิ่งกันพล่านเหมือนกันนะครับ แต่ซิตี้เขาก็แน่นอนกว่าอยู่แล้วนะครับนาทีหกสิบสามอิลคายกุนวันกดเน้นๆครับโดนประตูจอชคีรี่ปัดออก นาทีเจ็ดสิบสองซิตี้ส่งเควินเดอบรอยกับฟิลโฟเดนลงแทนเจมส์แมคเคตี้และนิโกโอไรลี่นะครับ ต้องส่งรุ่นเดอะลงนะครับ <laughs> นาทีเจ็ดสิบหกเลตันโอเรียนโต้นะครับ ชาลีเคลมันดาวยิงประจำทีมเนี่ยกดมุมแคบสเตฟานออเตกาปัดออกไปได้นะครับ จนกระทั่งนาทีเจ็ดสิบเก้าซิตี้ขึ้นนำได้สำเร็จจากเควินเดอบรอยนะครับ <laughs> นะ ต้องให้เดอบรอยช่วยชีวิต ลูกนี้แจ็คกรีลิชเปิดให้นะครับแล้วเดอบรอยน์โฉบไปยิงเล่นทางนะครับผ่านประตูจอร์จคีลี่แบบเหนือๆเลยนะครับสมกับเป็น เค ดี บี นะครับเควินเดอบรอยซิตี้แซงนำ สองหนึ่ง ท้ายเกมเลตันโอเรียนลุยนะครับนาทีสุดท้ายเกือบตีเสมอนะจากการสาดฟรีคิกเข้ามาในเขตโทษ แดนแฮปปี้แดนแฮปปี้เป็นกองหลังนะครับนะ สอดขึ้นมาแปเต็มเท้าเลยที่เสาไกลนะครับแปตุ้มเต็มๆเลยแต่ไม่แม่นนะครับมีแต่ความหนักนะไม่มีความแม่นนะครับยิงไม่เข้ากรอบน่าเสียดาย <laughs> จบเกมแมนซิตี้เฉือนชนะ สองหนึ่ง นะครับผ่านเข้ารอบห้าแบบหืดขึ้นคอ <laughs> แฟนบอลเลตันโอเรียนถึงทีมแพ้แต่เขาก็แฮปปี้นะครับเล่นดีนะครับสู้กับซิตี้ได้สนุกเลย หลังเกมเป๊ปกัวดิโอล่านะครับบอกรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้มันไม่ง่ายหรอกนะการมาเยือนทีมดิวิชั่นต่ำในบอลถ้วยที่สู้ตายแบบไม่มีอะไรจะเสียเนี่ยมันแทบไม่มีทางเลยที่คุณจะคุมเกมได้เปรียบตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับสิบนาทีแรกกับสิบนาทีสุดท้ายนะเลตันโอเรียนเนี่ยเจาะตามช่องดีมาก แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับซิตี้ก็เล่นดีน่าพอใจนะครับ ส่วนนิโก้กอนซาเลสที่เจ็บจากการโดนเข้าปะทะเนี่ยเป๊ปบอกตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหนักแค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือนิโก้มันรู้แล้วว่าบอลอังกฤษเขาเล่นกันยังไงนะครับ โดนรับน้องไปเรียบร้อยนะครับนิโก้นะ ส่วนคู่อื่นที่เหลือเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับนิวคาสเซิลบุกชนะเบอร์มิงแฮมจากฝูงลีกวันสามประตูต่อสอง โจวิลล็อกยิงสองลูกที่เหลือก็คือคาลัมวิลสันนะครับ สาลิกาดงเกมนี้พักตัวหลักหลายคนนะครับ แนวรุกสามตัวก็มีวิลล็อกมีวิลสันแล้วก็วิลเลียมโอซูล่านะ ตัวจริงที่ลงมีแค่บรูโน่กิมาไรส์กับแดนเบิร์นนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักลงนาทีเก้าสิบ ลงมายืดเส้นยืดสายซะหน่อยนะครับลงมาโชว์ตัวอะไรประมาณนั้น <laughs> ประตูแรกของวินล็อกที่ยิงตีเสมอนิวคาสเซิลในเกมนี้เนี่ยเป็นลูกหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมีปัญหา มีปัญหาว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับท่านผู้ชมครับคือวินล็อกเนี่ยมันยิงแล้วโดนประตูเบอร์มิงแฮมเบลลี่พีคอกฟาเรลปัดออกมานะไอพีคอกฟาเรลมันล้วงออกมานะครับ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ไลน์แมนยกธงนะครับไลน์แมนยกธงว่าบอลเนี่ยมันข้ามเส้นไปแล้ว บอกบอลข้ามเส้นไปแล้วนะครับให้นิวคาสเซิลได้ประตู ลูกนี้ก้ำกึ่งว่าบอลเข้าไปทั้งใบหรือไม่นะครับ นะ ดูลำบากจริงเพราะว่า ไม่มี วี เอ อาร์ Goal Line Technology ที่จะส่งสัญญาณว่าเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับ เออ ดูได้แต่ภาพนิ่ง <laughs> มาส่องจากภาพนิ่งเนี่ยเฮ้ยว่ามันข้ามเส้นไปแล้วหรือเปล่า นะ ซึ่งดูแล้วมันก็เหมือนจะข้ามไปทั้งใบจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับแต่ก็ไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มี วี เอ อาร์ มายืนยันนะครับ อย่างลูกนี้ยกประโยชน์ให้นิวคาสเซิลไป <laughs> สาลิกาเข้ารอบนะครับ เอเวอร์ตันเล่นในบ้านแพ้บอร์นมัธ สองศูนย์ พรีเมียร์ลีกเจอกันเองอองตวนเซเมนโยยิงจุดโทษลูกแรกนะครับลูกสองเป็นดานิเอลเจฟบิสันตัวสำรองนะครับ เชอรี่เนี่ยมันได้สองประตูตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับทั้งๆที่พักจัสตินไคเวิร์ดกับดังโกอุตตาร่านะครับสองคนนี้มาลงในครึ่งหลัง เอเวอร์ตันดูแล้วเกมนี้กองหลังช้าช้า เจมส์ทาคอฟสกี้ใหญ่แต่เชื่องช้ามากๆเลยนะครับ ฝันร้ายเลยเมื่อคืนเนี่ย วันพุธนี้เอเวอร์ตันเจอลิเวอร์พูลมีหวังงานหนักจริงนะครับ สาหัสเลยนะ อิปสวิชบุกถล่มโคเวนทรีทีมแชมเปี้ยนชิพ สี่หนึ่ง นะครับ แจ็คคลาร์กยิง สอง ลูก ฟูลแลมบุกชนะวีแกนทีมลีกวัน สอง ประตูต่อหนึ่ง โรดริโกมูนิสเหมา สอง ประตูให้ฟูลแลมนะ ส่วนคู่พลิกล็อก คู่พลิกล็อกนะครับก็คือเซาท์แฮมป์ตันทีมบอยพรีเมียร์ลีกเล่นในบ้านนะครับ แพ้เบิร์นลี่อันดับสามแชมเปี้ยนชิพหนึ่งประตูต่อศูนย์เบิร์นลี่ได้ประตูชัยจากมาคัสเอ็ดเวิร์ดส์นาที เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเคลียร์นักบุญตกรอบไปนะครับ นั่นคือเกมที่ทีมพรีเมียร์ลีกลงเตะเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนคืนนี้มี สาม คู่นะครับเอฟเอคัพรอบสี่เนี่ย สี่ทุ่มบ้านเราครับลิเวอร์พูลบุกเยือนพลีมัธทีมบ๊วยแชมเปี้ยนชิพ อันดับในลีกห่างกัน สี่สิบสาม อันดับนะครับ หงเนี่ย rotation อยู่แล้วล่ะครับควีเวนเคเลอร์น่าจะเป็นประตูตัวจริงนะครับ กองหลังจาเรควอนซ่านะคอสตาซิมิคาสน่าจะลง แดนกลางวาตารุเอนโดฮาวิเอเลียตไม่น่าพลาดนะครับ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเจมส์แมคคอนเนลนะ ส่วนแนวรุกนะครับ เฟเดริโกเคียซ่าน่าจะออกสตาร์ทร่วมกับดิโอโกโชตาและลุยส์ดิอาสนะครับ อันนี้คือความน่าจะเป็นนะครับ ลิเวอร์พูลเคยมาเยือนพลีมัธหกครั้งชนะได้สามหน หลังสุดบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ใน เอฟ เอ คัพรอบ สาม นัดแข่งใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เกมนั้นลูคัสเลวาพังประตูชัยนะ ลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ ยี่สิบหก เกมที่ยิงนำก่อนนะครับ ชนะได้ถึง ยี่สิบห้า นะ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ การลงเล่นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์เนี่ย เป็นวันซวยของลิเวอร์พูล หงแดงเคยลงเตะ เอฟ เอ คัพวันที่ เก้า กุมภามา สาม หนก่อนหน้านี้ แพ้รวดนะครับ นะ แพ้รวดเลยในการลงเตะวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยนะครับ ก็คือแพ้นอตส์เคาน์ตี้ สองศูนย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด แพ้ลีด สองศูนย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และแพ้เวสต์แฮม สองหนึ่ง ปี สองพันสิบหก นะ คืนนี้ก็ต้องระวังอยู่นะครับนะเหนือกว่าแน่นอน เหนือกว่าเยอะด้วย แต่ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่า เอฟ เอ คัพมันบอลน็อกเอาท์นัดเดียวอะครับ แล้วพวกทีมเล็กนี่ ฮึดแน่นอนนะครับฮึดแน่นอน พลีมัธรอบที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือรอบสามเนี่ยพลิกล็อกบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมสวนกลับเร็วใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าไอตัวยิงประตูชัยในเกมนั้นคือมอร์แกนวิทเทเกอร์มันย้ายทีมไปแล้วนะครับ เพิ่งย้ายไปมิดเดิลสเบรอก่อนปิดตลาดเดือนมกราคมนี้แหละนะครับ กุนซือพลีมัธก็คือมิรอนมุสลิช เป็นโค้ชหนุ่มอายุ สี่สิบสอง เท่านั้นนะครับ เพิ่งจะเข้ามาคุมทีมเมื่อ สิบ มกราคมนี้เอง เป็นกุนซือคนที่ สี่ ของพลีมัธในรอบ สิบสาม เดือน หนึ่งในสี่ก็คือเวนรูนี่นะครับ รูนี่เคยคุมทีมนี้มาแล้วนะครับนะ พลีมัธเล่นแชมเปี้ยนชิพ สิบหก นัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวนะครับ เป้าหมายหลักของเขาก็คือหนีตกชั้นนะครับ เจอหงส์คืนนี้ถือว่าเป็นโบนัสนะ กุนซือมุสลิชบอกว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ พลีมัธจะเล่นให้สนุกนะ เรียนรู้จากลิเวอร์พูลให้มากที่สุด มุสลิชเนี่ยเคยไปเจอกับอาร์เนอร์สล็อตสมัยคุมทีมไฟนูดสองหนนะครับในรอบ สอง ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับ ไปศึกษาการทำงานของสล็อต เขาชมว่าสล็อตคือกุนซือที่สมบูรณ์แบบนะครับนะ ปรัชญาการเล่นของสล็อตก็คือไม่ว่าเอาใครลงเนี่ยท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลก็จะเล่นเพื่อชนะ สร้างยีนของผู้ชนะให้นักเตะทุกคนนะครับ ควีเวนเคเลเฮอร์ประตูมือสองถึงขั้นประกาศว่าหงแดงต้องการชนะทุกนัด ต้องการได้ทุกแชมป์ในปีนี้ คาราบาวครับเข้าชิงไปแล้วนะครับ แต่ทุกคนต้องการมากกว่าแชมป์คาราบาวครับ การมาเยือนพลีมัธลิเวอร์พูลรู้ดีว่าไม่ง่าย นักเตะเจ้าบ้านพร้อมลุยนะครับ แฟนบอลก็คงพร้อมรับมือลิเวอร์พูลแหละ แต่ควีนบอกว่าเขากับเพื่อนร่วมทีมก็พร้อมเจอพลีมัธเช่นเดียวกันครับ ควีนบอกว่าเกมนี้ไม่ว่าใครลงก็จะเล่นเหมือนเดิม เพราะว่าโค้ชย้ำมาตลอดว่าทุกคนคือส่วนหนึ่งของทีมนะ ทุกคนพร้อมลงสนาม ทุกคนต้องพร้อมเล่นบทของตัวเอง นักเตะลิเวอร์พูลซ้อมด้วยกันทุกวันนะครับ เน้นเต็มร้อยทุกครั้ง เพื่อให้พร้อมที่สุดเวลาทีมต้องการ เพราะฉะนั้นทุกคนรู้ดีว่าควรจะทำยังไงนะครับ หงส์ไปเยือนพลีมัธสี่ทุ่มคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนอีกสองคู่ ทุ่มครึ่งบ้านเราแบล็กเบิร์นทีมอันดับหกแชมเปี้ยนชิพเจอกับหมาป่าวูฟแฮมตัน เที่ยงคืน สามสิบห้า แอสตันวิลล่าพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ มาคัสแรชฟอร์ดมีสิทธิ์ลงนัดแรกให้กับวิลล่านะครับ แรชฟอร์ดเนี่ยไม่ได้ลงเล่นมาร่วมๆสองเดือน แต่ร่างกายยังดีอยู่นะ ผลการตรวจร่างกายนะครับ เขามีปริมาณไขมันอยู่อันดับสี่ของนักเตะวิลล่าทุกคน โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคเลยคือไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างที่หลายคนคิดนะ คืนนี้รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ อ่า <laughs> พรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ